หันธามยังนิธิกันดาคาถาโยพนามาเส นิทิงนิเทติปุริโส บุรุษย่อมขวังขุมทรัพย์ไว้ คัมภีเรอุทกันติเก ในที่สุดแห่งห้วงน้ำลึกอาเทกิเจสมุปปเน ด้วยคิดว่าเมื่อมีกิจจำเป็นเกิดขึ้น อัตถายะเมภวิสติ ทรัพย์นี้จักเป็นประโยชน์แก่เรา ราชโตวาทุรุตสสะ เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้าง โจรโตปิลิตันสวา เพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง อินัสสวะปโมคายา เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ตุภิเคอปทาสุวา ในคราวทุพพิกภัยบ้าง ในคราวคับขันบ้างเอตทันทายาโลกัตมิงนิธินามานิธิยติ ขุมทรัพย์ที่เขาควังไว้ในโลก ก็เพื่อประโยชน์นี้แล ตาวาสุนิหิโตสันโตคัมภีเรอุทกันติเก ที่เขาควังไว้เป็นอย่างดี ในที่สุดแห่งห้วงน้ำลึกเพียงนั้น นาสโพสภะทาเยวาตันสตังอุปกัปปติ ขุมทรัพย์นั้นทั้งหมด อาสำเร็จประโยชน์แก่เขาในการทั้งปวงไม่ นิทิวาทานาจวติ เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่เสียบ้าง สัญญาวาสวิมุหิหติ ความจำของเขาคลาดเคลื่อนเสียบ้าง นาคาวาอัปนาเมนติ นาคทั้งหลายเคลื่อนย้ายไปเสียบ้าง ยาคาวาปีอานันตินัง ยักษ์ทั้งหลายนำไปเสียบ้างอปิยาวาปีทายาทาอุทรันติอปัสสโต ผู้รับมรดกที่ไม่ชอบใจกัน ขุดเอาไปเมื่อเขาไม่เห็นบ้างยะถาปุญญกโยโหติ ในเวลาที่เขาสิ้นบุญสัพพะเมตังวินาสติ ขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้นย่อมสูญไป ยะสาธาเนนะสีเลนะสัญญาเมนะทะเมนะจา นิธิสุนิโตโหติอิติยาปุริสันสวา ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตาม ขวังไว้ดีแล้วด้วยทาน ศีลความสำรวมและความฝึกตน เจติยัมยิจะสังเควา ในเจดีย์หรือในสงฆ์ก็ดีปุคคะเลอติทิสุวาในบุคคลหรือในแขกก็ดี มาตาลิปิตาลิวาในมารดาหรือในบิดาก็ดีอาโทเจธัมมิปาตาลี ในพี่ชายหรือน้องชายก็ดี เอโสนิธิสุนิโต ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าขวังไว้ดีแล้วอาชัยโยอนุคามิโก ใครใครไม่อาจประจน เป็นของติดตามตนไปได้ ปาหายาคมณิเยสุ บรรดาโภคะทั้งหลายเขาจำต้องละทิ้งไป เอตังอาทายคัจฉติ เขาย่อมพาเอาเฉพาะขุมทรัพย์คือบุญนั้นไป อาสาธารณมันเยสังอโจระอรโนนิธิขุมทรัพย์คือบุญ ไม่สาธารณะแก่ชนเหล่าอื่นแม้โจรก็ลักไปไม่ได้กายิราธาทิโรปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก พลาดทั้งหลายพึงทำบุญนิธิที่จะติดตามตนไปได้ เอสาเทวมนุสสานังสัพพกามทโทนิธิ บุญนิธินั้นให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังยังเทวาภิพันเทนติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนายิ่งนักซึ่งผลใดๆสัพพเมเตนะลาภติ ผลนั้นนั้นทั้งหมด อันเขายอมได้ด้วยบุญนิธินั้น สุวรรณตาสุสารตา ความเป็นผู้มีผิวพรรณงามความเป็นผู้มีเสียงไพเราะสุสันทานังสุรูปตา ความเป็นผู้มีสวดทรงดีความเป็นผู้มีรูปงามอาทิปจังปริวาโร ความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ความเป็นผู้มีบริวารสัพพะเมเตนะลาปติ อิตตผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ปเทสราชังอิสริยังความเป็นใหญ่ ความเป็นเจ้าประเทศราชที่ยิ่งใหญ่ จักรวรรดิสุขังปิยัง ความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิอันเป็นที่พอใจ เทวราชชัมปิทิเพสุ ความเป็นเทวราชในหมู่เทพเจ้าทั้งหลายสัพพะเมเตนะลาปติ อิตตผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้นมนุสิกาจะสัมปติ สมบัตินั้นเป็นของมนุษย์ด้วยเทวโลเกจรารติ สมบัติอันบุคคลพึงยินดีในเทวโลกด้วยยาจานิพพานสัมปติ สมบัติคือพระนิพพานด้วยสัพพะเมเตนะลาปติ อิทธผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้นมิตตสัมปทมากัมมโยนิโสเจปยุญชโต วิชาวิมุตติวสีภโว คุณเครื่องคือความถึงพร้อมด้วยมิตร และภาวะความชำนาญแห่งวิชาและวิมุตติ ที่เกิดจากการประกอบด้วยโยนิโสมนสิการ สัพพะเมเตนะลาปติ อิทธผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้นปฏิสัมภิทาวิโมกขาจา ปฏิสัมภิทาด้วยวิโมกด้วยยาจาสาวกปารมีสาวกบารมีญาณด้วยปัจเจกโพธิพุทธภูมิปัจเจกโพธิญาณด้วยพุทธภูมิด้วยสัพพะเมเตนะลาปติ อิทธผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้นเอวังมหติกาเอสายทิตังบุญญสัมปทา คุณเครื่องถึงพร้อมคือบุญนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ตัสมาธีราปสังสันติปันติตากตปุญญาตันติ เพราะเหตุนั้นปราชญ์ผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญข้อที่บุคคลเป็นผู้ได้กระทำบุญไว้แล้วดังนี้แล